เรื่องราวเกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตต่างดาว เป็นเรื่องราวที่ถกเถียงกันมานานหลายร้อยปีแล้ว ตั้งแต่มนุษย์โบราณที่วาดภาพสิ่งมีชีวิตที่มีลักษณะทางกายภาพแตกต่างจากมนุษย์โบราณโดยทั่วไป มาถึงยุคเรืองปัญญา เหล่านักปราชญ์ นักดาราศาสตร์ และเหล่านักวิทยาศาสตร์สมัยก่อน เมื่อหลายร้อยปีก็เคยตั้งข้อสังเกตว่า น่าจะมีสิ่งมีชีวิตหรืออะไรสักอย่างบนดวงจันทร์ เพราะพวกเขาสังเกตเห็นเหตุการณ์แปลกๆ จากการเฝ้าสังเกตดูดวงจันทร์ การก้าวเข้าสู่ช่วงยุคสมัยแห่งยุคเรืองปัญญา ผู้คนเริ่มหันมามองวิทยาศาสตร์ มีการเฝ้ามองดวงดาวทุกค่ำคืน วิทยาศาสตร์ใช้เหตุผลเพื่อแสดงความคิดเห็นทางสังคม เพราะเชื่อมั่นว่าความมีเหตุมีผลจะสามารถเปลี่ยนแปลงโลกใบนี้ได้ การแสดงความคิดเห็นทางสังคมเรียกร้องเสรีภาพในการปกครอง จึงมีคำถามใหม่เกิดขึ้นมาว่า แท้จริงแล้วเราเป็นใคร เรามาจากไหน เรามาทำอะไรที่นี่ ในปีค.ศ. 1608 ฮาน ลิเพอร์ซี ช่างทำแว่นตาผู้คิดค้นกล้องโทรทัศน์ประเภทแรก คือกล้องโทรทัศน์หักเหแสง นำคุณสมบัติของการขยายภาพ โดยการนำเลนส์นูน2ชิ้นมาเรียงกันในระยะที่เหมาะสม อีก1 ปีต่อมากาลิเลโอ บิดาแห่งดาราศาสตร์ ผู้ปฏิวัติแนวคิดใหม่ว่าโลกไม่ใช่ศูนย์กลางของจักรวาล เป็นบุคคลแรกที่ริเริ่มนำกล้องโทรทัศน์มาสังเกตดวงดาว ในปีค.ศ. 1668 คอตตอนเมเทอร์ นักปฏิวัติแห่งนิวอิงแลนด์ กล่าวว่า ผมกำลังเฝ้าดูดวงจันทร์ผ่านกล้องโทรทัศน์หักเหแสง ผมเห็นมีแสงไฟเคลื่อนที่บินผ่านดวงจันทร์ โดยที่บันทึกนี้ถูกเก็บรักษาไว้ในคลังของนาซา ในปีค.ศ. 1692 เอ็ดมันด์ ฮัลเล่ บิดาแห่งดาวหาง ได้อภิปรายต่อราชสมาคมแห่งลอนดอน กล่าวว่า ดวงจันทร์มีลักษณะกลวง มีทางเข้าซ่อนอยู่ ทุกชีวิตบนโลกใบนี้ไม่สามารถอยู่ได้โดยปราศจากดวงจันทร์ ดวงจันทร์ก่อให้เกิดน้ำขึ้นน้ำลง หากไม่มีน้ำขึ้นน้ำลง สิ่งมีชีวิตบนโลกก็จะไม่เกิด ในปีค.ศ. 1783 เซอร์จอห์น เฮอร์เชล นักดาราศาสตร์ นักคณิตศาสตร์ผู้คิดค้นสำเนาพิมพ์เขียวและกระดาษคาร์บอน เขาเป็นผู้พบเห็นแสงไฟ 3 ครั้งต่อเนื่องกันบนดวงจันทร์ ในปีค.ศ. 1783 ปีค.ศ. 1787 และปีค.ศ. 1821 เขากล่าวไว้ว่า มีแสงจันทร์ในช่วงอุปราคา ความสว่างของมันประมาณ 4 จุด ที่สังเกตเห็น และแสงสว่างนั้น เรืองแสงเหมือนกับถ่านไหม้บนดวงจันทร์ ในปีค.ศ. 1794 เนวิน มัสกรีน นักดาราศาสตร์ผู้วัดน้ำหนักของโลก กล่าวถึงดวงจันทร์ว่ามีแสงไฟ และรายงานไปยังราชสมาคมแห่งลอนดอน ในปีค.ศ. 1843 วิลเลียม เฮอร์เชล บิดาแห่งดาวยูเรนัส เรียกร้องให้ราชสมาคมแห่งลอนดอนศึกษาเรื่องจุดสว่างและแสงไฟบนดวงจันทร์ ในปีค.ศ. 1869 ราชสมาคมแห่งลอนดอน ดาราศาสตร์แห่งบริเตนใหญ่ ดำเนินการศึกษาเรื่องแสงไฟบนดวงจันทร์ 3 ปี ในภูมิภาคหลุมอุกกาบาตของดวงจันทร์ ในปีค.ศ. 1869 พาเวล โจเซฟ ฟาลิก กล่าวว่า ผมสังเกตวัตถุหลายอย่างบนดวงจันทร์ ในช่วงแรกของจันทรุปราคา ซึ่งได้รับการยืนยันว่า มีแสงไฟบินได้บนดวงจันทร์จริง ในปีค.ศ. 1874 นิโคลัส เลเมอรี นักเล่นแร่แปรธาตุ ผู้พัฒนาทฤษฎีเคมีกรดเบส กล่าวว่า พบเห็นวัตถุสีดำจำนวนมาก บินบนดวงจันทร์ อีกเรื่องหนึ่ง มีเรื่องราวที่ท้าทายความรู้ความเข้าใจของนักวิทยาศาสตร์ยุคปัจจุบัน เมื่อพวกเขาเจอกับวัตถุปริศนาที่อยู่ผิดยุค มันเป็นการเข้าใจผิด หรือมันเป็นหลักฐานเกี่ยวกับการเดินทางข้ามกาลเวลา หรือว่ามันอาจจะเป็นความเจริญก้าวหน้าของคนโบราณที่พวกเราคาดไม่ถึง หรือว่าพวกเขาได้รับเครื่องมือสื่อสารที่ทันสมัยมาจากสิ่งมีชีวิตทรงภูมิปัญญาจากต่างดาว เป็นเวลานานแล้วที่มนุษย์พยายามพิสูจน์การมีอยู่ของมนุษย์ต่างดาว โดยเฉพาะในสมัยโบราณหลายพันปีหรือหลายหมื่นปีก่อน เรามีข้อสงสัยเหมือนกันว่ามนุษย์ต่างดาวเคยมาเยือนโลกของเราในอดีตแล้วจริงหรือไม่ จากหลักฐานหลายแห่งไม่ว่าจะเป็นภาพวาดโบราณบนผนังถ้ำหรือภาพแกะสลักของชาวอียิปต์ที่แสดงให้เห็นว่า มีภาพที่มีลักษณะแปลกๆคล้ายมนุษย์ต่างดาวหรือ UFO อยู่ในภาพเป็นจำนวนมาก รวมไปถึงวัตถุต่างๆที่เหมือนกับเทคโนโลยีสมัยใหม่ที่ไม่น่าเชื่อว่าจะมีอยู่ในภาพได้ อย่างเช่นรูปปั้นกรีกโบราณภาพนี้ ตำนานเล่าขานกันว่าโหรเดลฟี่ ที่เปรียบเสมือนร่างทรงของเทพอพอลโลได้ติดต่อผ่านนักบวชต่างๆด้วยพลังเหนือธรรมชาติ โดยนักทฤษฎีสมคบคิดอ้างว่าการติดต่อเหนือธรรมชาตินั้น อาจเป็นการใช้แล็ปท็อป หรือที่เรียกว่าโน้ตบุ๊กในปัจจุบันที่ทันสมัย และสิ้นสุดในช่วงยุคประติมากรรมกรีกตั้งแต่ 100 ปีก่อนคริสตกาล รูปปั้นกรีกโบราณของหญิงผู้สูงศักดิ์กับคนรับใช้นี้ถูกจัดแสดงในพิพิธภัณฑ์ J. Ford Getty ในมาลิบู รัฐแคลิฟอร์เนีย ซึ่งแสดงถึงวัตถุที่มีลักษณะคล้ายคลึงกับโน้ตบุ๊กอยู่มาก แถมยังมีรูสองรู ดูราวกับว่ามันเอาไว้ใช้สำหรับเสียบอุปกรณ์บางอย่าง เช่น USB อีกด้วย หากพระผู้เป็นเจ้าหรือเทพต่างๆในสมัยก่อนคือมนุษย์ต่างดาวที่ทรงภูมิปัญญา หรือมนุษย์โลกที่ย้อนเวลากลับไป พวกเขาอาจมอบเทคโนโลยีบางอย่างให้กับมนุษย์ในสมัยนั้นเพื่อเอาไว้ใช้ติดต่อสื่อสารก็เป็นได้ ในขณะที่นักประวัติศาสตร์หลายคนสันนิษฐานว่าวัตถุชิ้นนี้อาจจะเป็นกล่องเครื่องประดับและแผ่นศิลาจารึกบางอย่าง ซึ่งไม่ใช่แล็ปท็อปหรือโน้ตบุ๊กอย่างแน่นอน แต่นักมนุษย์ต่างดาววิทยาคิดว่าดวงตาของรูปปั้นจ้องมองไปที่ฝาซึ่งเปรียบเสมือนจอคอมพิวเตอร์ มากกว่าที่จะมองไปยังแผ่นด้านล่าง หรือของที่อยู่ในกล่อง ตามความคิดเห็นของนักประวัติศาสตร์หลายคน นอกจากนั้นรูเสียบที่อยู่ด้านข้างก็ไม่ใช่กล่องใส่เครื่องประดับหรือแผ่นจารึกใดๆ ตามที่เคยเห็นในตัวอย่างอื่นๆอีกด้วย แล้วคุณล่ะคิดว่าวัตถุชิ้นนี้มันคืออะไรกันแน่ โปรดกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดในคลิปต่อไป เราจะสืบค้นหาความจริงมาเปิดเผยให้ทุกท่านได้ทราบครับ